ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Triple ค่ะสี light yellow ค่ะ
สนีหาสัญญาแค้น กลุ่มแสดงเท่าไหร่
หมอพิงค์อะ
อ๋อ
เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดแปดห้า เจ็ดจุดหนึ่งสาม เจ็ดจุดแปดหก
ถ้าไอ้เก่งดูแน่นไอ้เก่งก็จะคุยเพลินเรื่องละครเก่าๆคุณบุ๋ม
แต่ฉัน แต่ฉันไม่ได้เล่นแล้วนะละครอ่ะ ฉันขอพลาด ถาวร ขอให้มันเก็บไว้ในความทรงจำตลอดไปแล้วกัน ต่อไปคิวที่ยี่สิบเจ็ดค่ะได้สองเบี้ยทีหนึ่งเบี้ย
พระจันทร์ดายพยัคฆ์ อืม
จำชื่อเรื่อง จำชื่อเรื่องเรียกอาเปา
นี่สวยเนี่ยสีเหลืองเนี่ย
จำชื่อเรื่องไม่ได้อาเปาใช่ไหมรู้ไหมว่าเรื่องนั้นนะเป็นเรื่องที่รู้สึกแบบ เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าอินที่สุดในชีวิตละและเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียใจที่สุดในชีวิตแล้วก็ดีใจที่สุดในชีวิต
ชื่อเรื่องอะไรนะ
เธอกับเขาและรักของเรา
ลืมละ อ๋อเออว่ะ
สี shocking pink ค่ะสิบ shocking pink หกจุดเก้าเจ็ดค่ะ ไปที่หนึ่ง
แม้กระทั่งเพลงยังดังเนอะวะ
อืม
เรื่องนั้นน่ะ
Triple ค่ะสีอุ้ยสีสวยมาก ชมพูอ่อนแบบสีแบบเป็น powder สวยมาก
หน้าคล้ายๆพี่แก้มบุ๋มเลยค่ะ
Triple ใช่พี่ก็มีแต่คนบอกว่าพี่หน้าคล้าย เจ็ดจุดหนึ่งสาม
น่ารักจังเลย
เจ็ดจุดศูนย์สอง เจ็ดจุดเก้าสี่ เจ็ดจุดสามเจ็ด
ซื้อสิบเบี้ยมีแถมอะไร
ซื้อสิบเบี้ยแถมอะไร
ลูกค้าถาม มีโปร
โสดยังมีแฟนสีนี้ครับ
พี่จุ๋มซื้อสิบเบี้ยแถมให้อะไรเขาดี
สีเบี้ยเหรอ ตัวเรือนไหม
เราแถมตัวเรือนให้ชิ้นหนึ่ง
เออเออ
จบ
ใช่
อันนี้เป็นเรื่องกันเลย ที่จุด
หึ
มีอย่างละอัน
ละอันใช่ไหม ตัวเรือนเขาซื้อสิบ
อันนี้สีไว้ค่ะ เจ็ดจุดสี่หนึ่ง ถามเขาเลยว่าอยากได้อะไรแหวนต่างหู
เออถามไหมมีแหวนมีต่างหูมีสร้อย
ในนั้นมีอะไร สร้อยหรือจี้
มีจี้มีสร้อยนะคะแล้วก็มีกำไลข้อมือนะ
ตี
มีต่างหู แถมให้
ต่อไปค่ะคิวที่ยี่สิบแปด ได้สองคลีนสองเบี้ย
นี่สวยไหมฮะ แถมต่างหูไหมคู่หนึ่ง เผื่อเขาจะได้ให้ให้แฮกถามก่อน
ทวิน สีครีมอมส้มค่ะ เจ็ดจุดสองแปด เอ้ย เจ็ดจุดสองสี่ สวยนะ นี่มีความเหลือบด้วย หกจุดเก้าสี่ ค่ะ ทวินสีครีมโรสค่ะ เจ็ดจุดศูนย์สอง
สวยมาก
เจ็ดจุดสามเจ็ด ค่ะ
ไปมาดามมุกนะคะใครอยากได้นะคะ
เรียบร้อย ต่อไปคิวที่ยี่สิบเก้ารอเลยแม่ ต่อไปคิวที่ยี่สิบเก้าค่ะ คลีนหนึ่งเบี้ย Triple ค่ะ triple white triple white สั่งยังไงทักหลังบ้านได้เลยจ้า ถ้าในในนี้สั่งหลังบ้านได้นี่ต้องไปที่อีกที่หนึ่ง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีคิวว่างไหมคะ พรุ่งนี้ไม่ได้เปิดปะพรุ่งนี้ไปทำงาน พรุ่งนี้มีน่าจะมีไลฟ์ขายของ เจ็ดจุดสามแปด ค่ะ เจ็ดจุดสี่สี่ แล้วก็ เจ็ดจุดสามเจ็ด ค่ะ Triple white
เขาเอาอะไรไหมฮะ
เขายังไม่บอก
น้ำ
ต่อไปคีย์หนึ่งเบี้ยคิวที่สามสิบค่ะ
เอาแหวนไหมให้เขา
ไว้หนึ่งเม็ด ไว้หนึ่งเม็ดค่ะ เจ็ดจุดสามสาม ทุกคนว่าหนูควรทำอะไรเร็วปะ มันก็เร็วเกินเนาะ ใช่ไหมพี่จุ๋ม
อืม
โอเค คิวพี่หมดนะตรงเนี้ย
แถมแหวนให้เขาไปเถอะ
มาหนูปล่อยตัวเรือนต่อ
แถมต่างหูพี่บอย
ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อ่ะ อันนี้ค่ะ เป็นแหวนที่เราใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ แฮกมี ปินคิวไว้ยัง
ปิดแล้วครับ
เพราะว่าพี่เปิดหมดละ
แถมต่างหูไม่ให้เขา
อ่ะ อันนี้เป็นแหวนค่ะ น่ารักมาก ข้างในเป็นมุกสีธรรมชาติ เอามาสองร้อยเก้าสิบบาทพอ สอเสือศูนย์สามค่ะ สอเสือศูนย์สาม สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สอเสือศูนย์สาม อย่าเดารหัสนะ สอเสือศูนย์สามค่ะ สองร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ต่างหู ทักข้อความเพจก่อนนะ ส่วนอันนี้ต่างหูเหมือนกัน ข้างบนเหมือนเป็นแบบ
สองศูนย์สามหมดแล้ว
นี่ ข้างบนเหมือนเป็นแบบนี้ น่ารัก เห็นปะ เป็นสีชมพู สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสอเสือแปดศูนย์ แปดหนึ่งสอเสือแปดหนึ่งค่ะสอเสือแปดหนึ่งค่ะสอเสือแปดหนึ่ง
สองร้อยเก้าสิบบาท ได้หนึ่งเม็ดมันก็แล้วแต่เนาะ
ใช่
ดวงดีเราก็ได้สองได้สามได้สี่อย่างเงี้ยค่ะ
เรามีที่วัดข้อมือที่นี่ไหม
สอแปดสิบเอ็ดหมดแล้วค่ะ
ไม่มีครับ
อยู่ที่นู่นใช่ไหม
สองแปดสิบเอ็ดหมดแล้ว
อ่ะ
ไม่อยู่ที่บ้านหรอ
สร้อย สร้อยค่ะ สร้อยคอพร้อมมุกและจี้เรียบร้อยแล้วห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะสอเสือศูนย์แปดค่ะสอเสือศูนย์แปด ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะสอเสือศูนย์แปดค่ะ ค่าส่งห้าสิบบาทเหมา แหวนวงนี้สี่ร้อยบาทปรับไซส์ได้
สอศูนย์แปดหมดแล้วค่ะ
สอเสือสองสี่ค่ะสอเสือสองสี่ อันนี้ ปรับไซส์ได้เหมือนกัน มุกธรรมชาติ
สอยี่สิบสี่หมดแล้วค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะสอเสือเจ็ดสิบค่ะสอเสือเจ็ดสิบขายแล้วสอเสือเจ็ดสิบค่ะสอเสือเจ็ดสิบ
ยังไม่ได้ขาย ขายแล้วเหรอ
สี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้จี้
สอเจ็ดสิบหมดแล้วค่ะ
สองเจ็ดสิบหมดแล้วครับ
อันนี้จี้ห้อย
ซอเจ็ดสิบหมด
อันนี้เป็นจี้ห้อย สามร้อย
สอเจ็ดสิบสี่หมดแล้วค่ะ
เจ็ดสิบสี่ยังไม่ได้ขายสามร้อยห้าสิบบาทค่ะสอเสือห้าแปดค่ะสอเสือห้า
เจ็ดสิบสี่ยังไม่ได้ขายนะคะ
หมดแล้วครับ
แปด
ห้าแปดหมดแล้ว
ยังไม่ได้ขาย
สอห้าสิบแปดหมดแล้วค่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ พี่จุ๋ม
ก็แฮกบอกน้องแฮกเนาะ
อันนี้ข้อมือ มุกเป็นสองเม็ดเนาะเม็ดนึงเป็นสีฟ้ากับเม็ดนึงเป็นสีชมพูนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทสอเสือสองสองค่ะสอเสือสองสอง สี่ร้อยห้าสิบบาทสอเสือสองสอง
คนออกออกไป F ไอไป F ไอกำไรข้อมือเนี่ยเลย
อันนี้ มุกสีธรรมชาติ
สอยี่สิบสองหมดแล้วค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะสอเสือเจ็ดสิบเอ็ดค่ะสอเสือเจ็ดสิบเอ็ด
สองหมดแล้วครับ
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
สองสองหมด
เครื่องประดับเวลาได้ไปใส่ซิปล็อกนะมันจะได้อยู่ได้นานๆมุกก็ไม่มีปัญหาเลย
มีสร้อยไหมคะมีมี
สอเจ็ดสิบเอ็ดหมดแล้วค่ะ
อ่ะสร้อยใช่ไหม น่ารัก ห้าร้อยเก้าสิบบาทมีพร้อมสร้อยเลย สอเสือสามสามค่ะสอเสือสามสาม
สวยนะอันนี้สวยนะ
ห้าร้อยเก้าสิบสอเสือสามสาม
สอสามสิบสามหมดแล้วค่ะ
สองสามสามหมด
นี่แหละถ้าใครถ้าใคร
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ